สวยมากทุกคนสวย สวยมากสวยมาก ส่วนนี้เป็นปลาที่เนื้ออร่อยมากเลยนะครับ นี่เรามาเอากุ้งกันที่ร้านพงพางกุ้งเป็นนะครับ ร้านของพี่อังนะครับ อันนี้เราสั่งกุ้งฝอยเอาไว้หนึ่งร้อยบาทเป็นกุ้งชั่งกิโลนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปตกปลากันที่ ใต้สะพานแปซิฟิกนะครับ ใต้สะพานแปซิฟิกเราไม่ได้ไปนานมากแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าช่วงนี้ปลาเป็นยังไงบ้างนะมีปลาหรือเปล่ายังราคาเดิมอยู่ไหมพี่อัง
ราคาเดิมค่ะไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
เออกิโลละเท่าไหร่นะร้อยห้าสิบเออกิโลร้อยห้าสิบแต่ว่าเราวันนี้เราเอาแค่เออหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ร้อยห้าสิบบาท
เอาหนึ่งร้อยบาทพอ ไม่ได้เอามาอุดหนุนนานเลยใช่ไหมไม่ค่อยได้ออกตกปลาทะเลช่วงนี้
ช่วงช่วงก่อนหน้านี้ก็กุ้งมันก็มีน้อยค่ะเพราะว่าน้ำจืด
อืม โอ้ยสวยมาก
สวยมากๆเลย
หลุดออกไปแล้วตัวนึง นี่
นี่น้องกันดู
อืมไซส์พอดีคำพอดีคำเลยอะ
น้องดูดาสุดหล่ออืม
สวยมากสวยมาก
อื มตัวละร้อยห้าสิบ
กิโลร้อยห้าสิบเองนะครับ หนึ่งร้อยบาทครับขอบคุณครับ
ค่ะ
วันนี้มากับน้องเทพนะครับ วันนี้เราจะพายเรือ <laughs> ฟิตฟิตเนี่ยนะครับ นั่งกันสองคนนะครับเดี๋ยวเราจะไปตกปลาตามใต้เสานะครับ ใต้เสาสะพานนะครับ วันนี้เราก็พาเป็นเหยื่อกุ้งฝอยนะครับ ของพี่อังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีปลาอะไรกันบ้างนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มานานมากๆแล้วนะครับ น่าจะเป็นปีแล้วนะครับ ปีสองปีแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้มาตกเลยนะครับ จะรอดไหมเนี่ย โอเค มันจะมีคลื่นตรงชายฝั่งนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวออกไปด้านนอกไม่มีคลื่นแล้ว เรือมันน้ำหนักได้ร้อยสี่สิบกิโลนะครับ เทพหนักกิโลนะหกสิบ เทพหนักกิโล เออ เทพหกสิบสามกิโลนะครับ ส่วนผมน้ำหนัก เอ่อห้าสิบ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะ ประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ เกือบหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล เรือมันเหมาะสำหรับคนเดียวนะครับ อย่าหาทำนะครับ อย่าเลียนแบบ วันนี้เรามาเนี่ยมันคลื่นมันไม่มีนะครับ ทะเลมันเรียบมาก แต่ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ลงสองคนนะครับ กินยาแล้วยัง อ๋อ กินยาแล้วนะ โอเค เข้าไปฝั่งนู้น ฮะ มองพยายามพยายามมองไกลๆนะ เดี๋ยวอ้วกนะ พยายามมองไกลๆอย่าไปมองใกล้ เราไปตกตรงปลายๆนะตรงปลายๆตรงนู้น เราจะตกฝั่งนี้นะฝั่งนี้มันจะเป็นฝั่งสะพานเก่า ด้านล่างมันมีสะพานเก่านะครับมันจะจมอยู่ด้านล่าง แต่ว่าต้องไปปลายนะครับเพราะว่าแถวแถวเนี้ย แถวใกล้ริมหาดทรายมันถมนะทรายมันถมหมดแล้วนะ สะพานมันยาวกว่ากองหินเมื่อเช้าอีกเนี่ย ใช่ไหม ใกล้กว่า เมื่อเช้าเราไปพายที่กองหินนางเงือกมาแล้วนะครับ แต่ว่ากองหินนั้นรู้สึกว่ามันจะใกล้กว่า สั้นกว่าสะพานนี้ สะพานนี้ยาวมาก โอ้ยหนัก หนักคนหลัง พายไม่ไปเลย เหนื่อยเปลี่ยนพายไหม เหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เราพายมาได้ประมาณ สองในสามแล้วนะครับใกล้ๆแล้วใกล้ๆถึงตรงปลายแล้ว เรือมันพายง่ายนะครับพายง่ายมากเรือไม่โค้งด้วยนะเทพนะ มันไม่เรือมันไม่โค้งเคงนะครับแล้วก็มันมีหางเสือด้วยมันบังคับง่ายมาก เรือมันไม่หมุนด้วยนะครับเราพายง่าย หา หาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อน ลมมาทางนี้เราต้องเข้าสมอทางนี้ เข้าสมอ โอเคลงสมอแล้ว โอเคครับลงสมอเรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูก่อน เทียบกล้องนิดนึง เดี๋ยวเราจะตกตรงนี้กันก่อนนะครับ พายมาไกลมาก ให้ดู เดี๋ยวเราหยอดตามใต้เสานี้นะครับ เอารอเรือรอเรือหมุนก่อน วันนี้ใช้เป็นสองเบอร์นะครับ ใช้เป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับกับเบอร์สิบสองนะครับ นี่กล่องที่ใส่เหยื่อกับเรานะนี่ เกี่ยว บ้องที่สามจากหางนะครับ แล้วแล้วเร็วปลาเลยปลาอะไร เออข้างปาน ปาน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 มาแล้วครับตัวแรกนะครับตัวแรก ข้างปานครับข้างปาน อ่า ปานทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เล่นวางกัดอย่างนี้นะ โอ้โหยาวมาก เป็นกัดนะครับทุกคนดู ติดสมอขึ้นมา กัดยาวมาก กัดยาวจะถึงนู่นถึงจนถึงปลายนั่นทุ่นสีเหลืองนู่น อืม เป็นกัดสามชั้นนะครับน่าจะเป็นกัดปลากระพงนะเป็นปลากระพง กัดสามชั้นนะ ดักอย่างนี้ปลาใหญ่ก็ไม่เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงปลายดีกว่าไปดูตรงปลายกัน โอ้โห โอ้โห ลูกปลามันโดดเต็มเลย อืม ใช้ตันหา อืมเข้าไปแล้วครับคน ว้าว ปลาอังจอนะครับปลาอังเกยนะครับปลาอังเกย สวยมากไส้สวยครับ เต็มปาก ลูกออกลูกลูก อ่า อะไรอย่างนี้ครับ อย่างเก่านะ โอ้ปลาจวดจวดใหญ่ครับจวดใหญ่ ปลาจวดครับทุกคน จวดสวยๆครับ ปลาจวดหลังค่อมนะครับสูง ลูกปลาเดือด ลูกปลาเดือดเต็มเลย กดอะไรกดอะไรกดอะไร นี่ปลาจวดอีกแล้วครับทุกคน จวดใหญ่ครับจวดใหญ่ ว้าว นี่แหละครับปลาที่ตามหาเลยนะครับปลาจวดนะ สวยมากสวยมาก ใหญ่มากครับ นี่ ลมมาแรงมากทุกคน แต่ว่าท้องฟ้ามันเริ่มท้องฟ้ามันเริ่มสว่างแล้วนะแต่ว่าไอ้ที่เมฆดำๆมันใกล้จะผ่านแล้วมันจะพ้นไปแล้วนะแต่ว่าลมมันแรง แต่บนฝั่งบนฝั่งฟ้ามันสว่างแล้วนะ แต่ว่าไอ้ข้างบนมัน มันมืดๆมันเริ่มผ่านไปแล้ว นี่ตัดสินใจอยู่ว่าจะจะขึ้น <laughs> จะขึ้นเลยดีไหมหรือว่านั่งต่อเพราะว่าบนฝั่งมันสว่างไปแล้ว ปลาก็กำลังกินดีนะครับทุกคนลมมา แล้วก็พายไม่ไปด้วยนะครับเพราะว่ามันต้านลมเนี่ยพายยากมาก อ๋อ อ๋อใหญ่ เต็มหน้าเลย ตัวใหญ่ครับทุกคนกำลังกินข้าวอยู่นะครับมันกินเป็นช่วงกินข้าว ใหญ่มาก ตอนนั้นต่อไง เกาะนะ ทุกคน เหยื่อเธอแบบ โอ้แฟนซีก็นะ ขอให้ตีไปเหลี่ยมนั้น จวดใหญ่นั่นน่ะเห็นไหม สวยมากจวดใหญ่ก็ทุกคนอีกแล้ว อือหือจวดจวดจวด นะเอาให้เปิดเปิดนั่นน่ะ หลุดแล้ว อุ้ยเสียดาย นู่นไปนู่นเลยนู่นนู่น เสียดาย ใส่ไม่ถึงอ่ะบอกแล้วให้หยิบให้นะ จวดอีกแล้วไหมจวดอีกแล้วไหม หลุมนะครับ โอ้ที่เก่า นึกว่าจะได้จวดอีกแล้ว อ้าว จวดใหญ่ครับตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย ใหญ่มากทุกคนจวด สวยมากสวยมาก จวดนี่เป็นปลาที่เนื้ออร่อยมากเลยนะครับ อืมเดี๋ยวนะ ยกกระชังหน่อย ยกกระชังหน่อย จวดอีกแล้ว แต่คลื่นไม่เป็นใจเลยตอนนี้ <laughs> ตอนนี้คลื่นแรงมากเลยครับทุกคน เราว่าเราพายกลับไม่ได้แน่นอนครับเดี๋ยวต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะ รอให้คลื่นมันสงบเดี๋ยวเราค่อยพายกลับ เพราะว่าลมมันพัดจากข้างๆอ่ะเราจะพายเข้าฝั่งเนี่ยพายยากมาก คลื่นใหญ่มากทุกคน ตอนนี้เราดึงสมอไม่ได้นะถ้าเราดึงสมอปุ๊บเราจะเข้าไปกระแทกตรงนู้นเลยนะเราไม่อยู่แน่นอนนะ ลมมันแรงมาก แรงมากเลย หัวขาวมาเลยนะด้านหลังเป็นหัวขาวมาเลยนะ แรงมากครับแรงมาก ทำไงดีทำไงดี รอดแล้ว
นี่ ไปแล้ว
เย้ปิดกล้องเลย